สวัสดีครับมื้อนี้ ไปฉีดยาแล้วล่ะพี่น้องมื้อนี้เลยมาไอ้อันนี้อ่างนี่ สาบอ่างไอ้ขอบๆมันนี่นะมาเฮ็ดทั้งในทั้งนอกทั้งใน ผมมาเฮ็ดผมแล้วบ่งามดอกมันสร้างแต่เฮ็ดได้เบิดอะผม ก็สิมาขอบคุณพี่น้องนำก็สิบอกมาไอ้ อันนี้มาแชร์ความรู้ที่ว่าผมปลูกนั่นปลูกนี่ เป็นหยังผมคือปลูกเป็นหยังผมคือไอ้นี่ปลูกผมไปฟังไอ้อันนั้นมาโดนนั่นล่ะแต่ก่อนหลายปีแล้วแต่ก่อนมันมีเทคโนโลยีอิหยัง ผมก็เปิดวิทยุฟังไปไอ้ซุมื้อเนาะ บัดนี้ผมไปฟังไอ้ธรรมะไอ้อันนี้นึงเพิ่นว่าการเฮาสิเฮ็ดอิหยังการเฮาสิลงมือทำปลูกอิหยังนี่ให้เฮาไปปลูกกล้วยก่อน เพิ่นว่า เพราะว่าปลูกกล้วย มันประโยชน์หลายแล้วก็เฮาสิรู้คุณค่า ในการ ปลูกของปลูกหยัง แล้วก็ไปปรับใช้ดำรง ชีวิตได้ โดยการปลูกกล้วยแล้วก็เอาไปปรับใช้ในชีวิตเพิ่นว่าเปรียบเสมือนคนให้ เฮ็ดอิหยังให้มี ประโยชน์คือดังที่ต้นกล้วยดังต้นกล้วยเพิ่นสอนนะต้นกล้วยมีประโยชน์อิหยัง เพิ่นว่าต้นกล้วยบ่ได้ถิ่มจักอย่างแต่พระเพิ่น อิหยังผมจำบ่ได้ก็สร้างเถาะบัดนี้ผมสิมาเล่าเลยเด้อว่าเพิ่นว่ากล้วยพอแต่เราปลูกลงดินแล้วเอาง่ายๆเลยเป็นต้นแล้วเป็นต้น ที่ว่า ได้เก็บผลผลิตแล้วไล่มาตั้งแต่ใบมันเฮาตัดใบตองไปห่อข้าวต้มไปขายไปหยังไปแปรรูปไปขายไปหยังได้เบิดลำมันไอ้ก้านมัน เฮาก็ไปเฮ็ดปุ๋ยไปเฮ็ดอิหยังอ่ะได้หลายอย่างอ่ะไปสับให้หมูให้อิหยังก็ว่าไปบัดนี้ไล่ลงมาหา หน่วยกล้วย หรือปีกล้วย เอาไอ้ปีกล้วยก่อนปีกล้วยเฮาก็ไปแกงใส่นั่นใส่นี่เอาไปหมกใส่นั่นใส่นี่กล้วย เฮาก็มาเฮ็ดกล้วยสาบกล้วยเชื่อมกล้วยอิหยังกล้วยตากแดดกล้วยอิหยังหรือขายหรืออิหยังก็สร้าง เปลือกกล้วยเฮา ก็ไปเฮ็ดปุ๋ยหมักไปเฮ็ดไอ้อิหยังก็ได้หลายอย่าง บัดนี้ก็ลำต้นมันลำต้นกล้วย ลงมาเฮาก็ เอาไปสับให้หมูหรือมาเฮ็ด ปุ๋ยหมักหรืออิหยังได้หลายอย่าง ไอ้ใส่กล้วยหรืออิหยังอะ หยวกกล้วยทางในมันน่ะ เฮาก็มาแกงมาหยังได้ บัดนี้มาฮอดฮากมัน นี่เฮาก็ เอาไป เฮ็ดปุ๋ยหมักเฮ็ดประโยชน์ได้หลายอย่างนะพี่น้องนั่นเพิ่นสอนธรรมะแบบบัดนี้ ผมก็แต่ก่อนผมบ่ค่อยได้อันนี้หรอกมาซุมื้อนี้ที่มาผมมาคิดว่ามาคิด ที่ว่าผมมาไปเริ่มมีสมองแหน่เอาบอกง่ายๆแต่ก่อนนี่มีสมองอยู่แต่ใช้สมองแบบ ทางซั่วๆนะบัดนี้8 ปีที่ผมอยู่ผู้เดียวผมเพียรปลูกปาล์มมานี่ผมมาคิดที่ว่าผมไปพบประสบการณ์อิหยังมา ผมไอ้อิหยังมาผมจำผมมา ย้อนเบิ่งผมก็มาปฏิบัติเบิ่งนั่นแหละครับผมเลย เอาคำสอนของพระ เป็นธรรมะ ให้เฮาใช้ชีวิต คือการปลูกต้นกล้วย เพราะว่าต้นกล้วยนี่ บ่มีหยังเอาถิ่มเลยมีแต่ดีเบิดมีแต่ประโยชน์ทั้งนั้นเลย นั่นล่ะผมก็มาประยุกต์ใช้กับชีวิต ประยุกต์ใช้กับการปลูกของปลูกหยัง ให้เฮารู้คุณค่า ว่าปลูกกล้วย ปลูกอิหยังนี่ให้มันมีคุณค่าให้มัน เสียหายน้อยที่สุดให้มันได้ถิ่มน้อยที่สุดนะพี่น้อง แล้วเฮาก็มาไปประยุกต์ใช้กับชีวิตได้นำเลยบัดนี้ว่า เฮาเฮ็ดจั่งใด มันจั่งสิเกิดประโยชน์เฮา ใช้ชีวิตแบบใดมันจั่งสิเกิดประโยชน์ไอ้อันนี้ผมก็บ่ทันได้ทะลุดอก ผมก็ค่อยศึกษาไปเรื่อยผมก็มาแชร์เรื่อย เนี่ยแหละครับ ลองคิดคือผมลองเฮ็ดคือผมว่าเบิ่ง เฮ็ดอิหยังก็ช่างให้มันมีคุณค่า คือการ ปลูกกล้วย ต้นกล้วย นั่นล่ะ บ่มีแนวถิ่มเลยต้นกล้วย เฮ็ดหยังก็ได้ให้มันมีประโยชน์คือต้นกล้วย สู้ๆไปนำกันครับ มื้อนี้มาเอาความรู้จากวิทยุเครื่องเก่าๆห่างๆมาแชร์ สิเก่าสิห่างบ่สำคัญดอกสำคัญที่ว่า เฮา เก็บเอาความรู้หม้องใดมา ใช้ แล้วมันเกิดประโยชน์สู้ๆไปนำกันพี่น้อง ขานี่ผมก็หักเลยขาไอ้ นี่หักข้างหนึ่ง ผมบ่ได้มาตั้งนะอันนี้ขาใหญ่ บัดนี้ นั่นล่ะครับสู้ๆไป แล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้หนุ่มอุบลนะครับเด้อ มาคุยกันเรื่อง ธรรมะ แล้วก็ลามถึง ทุกเรื่องนั่นล่ะ ที่มัน ผมบ่มีมื้อนี้ ได้ ถ้าบ่มีพี่น้องซอยดันซอยหยัง แต่มันก็ยังไอ้ อันนี้ดอกแต่ผมก็อยากไปให้สุดนั่นน่ะ แต่ผมก็สิสู้ผมก็สิพยายาม คือมื้อนี้ผมว่างๆผมก็ไปหาพี่น้องเบิดซุบ้านนั่นล่ะ แต่มื้อใดบ่ว่างผมก็สิไอ้อันนี้ เฮ็ดการเฮ็ดงานคือว่าเนาะคนผมไอ้ หาเช้ากินค่ำ หาแล้วกินเลยจั่งซั้นนะ <laughs> เพราะนั้น วันนี้ก็บ่ได้เฮ็ดงานก็เลยมาคุยบ่ได้เฮ็ดคลิปมื้ออื่นเฮ็ดคลิปกินอยู่พี่น้อง ผมก็ไปหาไอ้ขอทุเรียนมาอีกแล้ว พี่น้องมีทุเรียนผมสิมาไอ้เฮ็ดเมนูไอ้ทุเรียนอบโอ่ง ฝากนี่เด้อครับเด้อทุเรียนอบโอ่ง พอกันให้มันสุกก่อนจั่งแน่นอนว่านี่บ่ได้สุกน้องให้มา2หน่วยผมสิไปหาหน่วยสุกมาอีกขอมาอีก พอได้กินอยู่ดอกพี่น้องเว้าซื่อทุเรียน แต่บ่มีขายพี่น้องมีของคือว่าน้องของเขา ผมบ่อยากไปไอ้นี่ผมบ่ก้าวก่ายไผ ไผของมันไผมีแรง บ่แม่นไผมีแรงไผมีความสามารถในด้านไหนเฮ็ดไปนั่นน่ะคือผมปลูกปาล์มผมถ้าเป็นทุเรียนผมก็มีเงินคือกันแหละผมก็อันนี้คือกันแต่ผมบ่ได้ผมเป็นคนบ่อิจฉาคน เอา จำคำผมไว้เลย อย่าไปอิจฉาคน อย่าไปอันนี้คน ผมนี่จำใส่สมองผมตลอดเลยผมบ่อิจฉาคน เอาคำไปอิจฉาเอาฮู้บ่ ข้อเสียของการอิจฉาคนเป็นจั่งใดผมเคย ผมเว้าบ่แม่นว่าผมเว้าลอยๆผมเอาจากประสบการณ์ผมมา ถึงมันสิ บ่อันนี้แต่ มันก็ดีนี่นะดีกว่าไปอิจฉาคนอิจฉาแล้วบ่เป็นอันการสิเฮ็ดอิหยังเนี่ย เฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้วันนี้ผมมาประยุกต์ เอาคำอิจฉาคนนี่ ผมเลิกอิจฉาคนผมเอา มา ประยุกต์ใช้ว่าเฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิ ประสบผลความสำเร็จ คือเขา กับอีกอันหนึ่งจำ ไว้เลยพี่น้องจำคือผมไว้ ผมสิมาแชร์ความรู้ให้ผมฟัง ที่อายุน้อยอายุหลายบ่สำคัญ มันสำคัญอยู่นี่ อายุน้อยประสบความสำเร็จ เยอะแยะไปเฒ่าแล้ว บ่ทันได้อันนี้ผมบ่ได้โจมตีเด้ผมแค่เปรียบเทียบว่านี่ เฒ่าอายุหลายบ่ทันได้ไปไสก็ยังมีนี่บ่ได้เว้าว่าไอ้แตกแยกแตกหยังนี่คือว่าเปรียบเทียบ การเฮาสิเชื่อคนบ่ต้องไปว่าเชื่อแต่คนอายุหลายมีอันนี้ สำหรับผมผมเชื่อคนที่ประสบความสำเร็จแล้ว แม่นบ่พี่น้อง ที่อายุหลายแต่ประสบความสำเร็จผมก็เชื่อ แต่อย่าไปเชื่อคนที่ว่า พัง แล้วทำเป็นเก่งอย่าไปเชื่อเด็ดขาดเด้อ เฮาสิเฮ็ดให้เฮาพังไว้นำนะ นี่ก็บ่แม่นอิหยังดอกสักแต่สมัยน้อยๆพู้นล่ะพี่น้อง หลงผิดนะหลงผิด นั่นล่ะครับกับคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับเด้อ หน้าเพิ่นบ่ได้นำบ่ได้ครับขอบคุณครับ